ขอนอบน้อมพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ด้วยเสียงกล่าว คำถามต่อไป ขณะจะตายควรทำจิตอย่างไร นี่เป็นบทสรุปสำคัญว่าทำไมเราจึงต้องควรปฏิบัติธรรม บทสรุปทั้งหมดทั้งปวง ผลทั้งหมดทั้งปวงก็จะปรากฏในขณะที่กำลังจะตายนี่แหละ ถ้าบุคคลใดได้ปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรม คำว่าสมควรแก่ธรรมก็คือได้บรรลุมรรคผลแล้วตั้งแต่โสดาบันขึ้นไป ในขณะตายก็เป็นอันหวังหรือเป็นอันแน่นอนว่าท่านจะไม่ตกต่ำไปในอบายภูมิสี่ ท่านจะไปดีแน่นอน อย่างน้อยก็จะเกิดเป็นมนุษย์นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าท่านเป็นโสดาบันประเภทไหน ซึ่งโสดาบันก็มีทั้งหมด3ประเภท ก็คือประเภทที่ว่าอินทรีย์แก่กล้าก็จะสามารถกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกเพียงชาติเดียว ก็จะสำเร็จมรรคผลเป็นพระอรหันต์ได้ในชาติเดียวนั่นแหละ ส่วนประเภทที่2ก็คือต้องกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีก 2-3 ชาติ ก็จะเป็นพระอรหันต์ในที่สุด ประเภทที่3ก็คือเกิดอีกไม่เกิน7ชาติ ในภพของมนุษย์หรือเทวดาก็ตาม นี่ก็เป็นการที่เรียกว่าถ้าเป็นอริยบุคคลแล้วเนี่ย ตายไปก็จะดีกว่าในภพปัจจุบันแน่นอน ทีนี้สำหรับผู้ที่ปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ ก็จะมีข้อที่ว่า ถ้าใครก็ตามได้ปฏิบัติในส่วนของกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน ซึ่งกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน โดยใจความสำคัญก็คือการมีสติอยู่กับกายและใจ ทีนี้จะกล่าวว่าการทำงานของขันธ์ห้า ก็คือรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ กายานุปัสสนาสติปัฏฐาน คือการทำงานระหว่างขันธ์สองขันธ์ คือรูปขันธ์และวิญญาณขันธ์ ตัววิญญาณขันธ์นั้น การทำงานของวิญญาณขันธ์จะไม่สามารถทำงานได้โดยเอกเทศของตัวเองล้วนๆ การทำงานจะเกิดขึ้นได้ต่อเมื่อวิญญาณนั้นอยู่คู่กับรูปขันธ์ หรือเวทนาขันธ์ หรือสัญญาขันธ์ หรือสังขารขันธ์ การที่จะเข้าถึงธรรม ถ้าเราได้รู้ถึงหน้าที่ของขันธ์ทั้งห้า รู้ว่าวิญญาณขันธ์จะต้องทำงานร่วมกับอีกสี่ขันธ์ที่เหลือ ทีนี้สี่ขันธ์ที่เหลือเนี่ยเป็นรูปขันธ์ซะหนึ่ง เป็นนามขันธ์ซะสาม รูปขันธ์นี้โดยธรรมชาติของรูปขันธ์ก็คือเกิดจากธาตุดินน้ำไฟลม ธาตุดินน้ำไฟลม เป็นขันธ์ที่ไม่มีการปรุงแต่ง ไม่มีการปรุงแต่งใดๆ ส่วนขันธ์ทั้งสามคือเวทนา สัญญา สังขาร นับเนื่องเป็นนามขันธ์ ซึ่งสามขันธ์นี้โดยเฉพาะเวทนาก็จะเป็นตัวนำทำให้ขันธ์อีกสองขันธ์คือสัญญาและสังขารเข้ามาทำงานร่วมกันตลอด ถ้าไม่มีเวทนา ตัวสัญญานั่นเองก็จะเป็นตัวนำพาตัวสังขารขันธ์เข้ามาทำงานร่วมกันตลอด เพราะฉะนั้น การทำงานของสามขันธ์นี้มักจะเป็นสิ่งที่ทำร่วมกันตลอด เพราะการทำงานของวิญญาณรวดเร็วมาก ไม่สามารถที่จะอุปมาด้วยตัวอย่างใดๆในความเร็วของการทำหน้าที่ของวิญญาณ คือประกบกับนามขันธ์หนึ่งนามขันธ์ได้แล้วเนี่ยเป็นอันว่าทั้งสามขันธ์หรือว่าสองขันธ์ ต้องทำงานร่วมกันตลอด เพราะฉะนั้นจึงเกิดการปรุงแต่ง ถ้าเกิดวิญญาณทำงานร่วมกับเวทนาขันธ์ก็จะเกิดการปรุงแต่งอันเนื่องมาจากสัญญาขันธ์และสังขารขันธ์เข้ามาทำงานร่วมกัน การปรุงแต่ง สิ่งที่ตามมาก็คือ การเกิดภพต่างๆจากการปรุงแต่งนั้นๆผู้สรุปก็คือ การปรุงแต่งก็คือความคิดนั่นเอง และความคิดแต่ละความคิดทั้งหมดที่เป็นเรื่องเป็นราวทั้งหมดที่มีความจำได้หมายรู้ทั้งหมดที่มีความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆทั้งหมด ก็จะเป็นการสร้างภพ อันเป็นที่ไปของสัตว์ทั้งหลาย ถ้าเกิดดับจิตในขณะนั้นเนี่ย ภพนั้นก็จะเป็นของสัตว์นั้นๆที่จะไปเกิด ที่จะไปแก่ที่จะไปตายนั่นเอง เพราะฉะนั้นจะเป็นสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด คือไม่ให้เกิดนามขันธ์ทั้งสามนี่มาอยู่ร่วมกับวิญญาณขันธ์ ให้วิญญาณขันธ์นี่อยู่กับ รูปขันธ์เท่านั้น เพราะทั้งสองนี้จะไม่เกิดการปรุงแต่งใดๆ ตัววิญญาณขันธ์ไม่ได้ทำหน้าที่ในการปรุงแต่ง ทำหน้าที่ในการรู้อารมณ์ รู้ก็รู้เฉยๆไม่มีการปรุงแต่งรู้เฉยๆทำหน้าที่ในการเรียกว่าจุติ ก่อนหน้านั้นก็จะเก็บข้อมูลต่างๆ ทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ให้ไว้กับตัวเอง เก็บวิบากกรรมต่างๆที่ได้กระทำไว้อยู่ที่ตัวเอง ทุกอย่างจะอยู่ที่วิญญาณขันธ์ แล้วสุดท้าย วิญญาณขันธ์ก็จะทำหน้าที่สุดท้ายของภพปัจจุบัน ก็คือการจุติ การเคลื่อนจากภพนี้สู่ภพหน้า เพราะฉะนั้นจะเป็นการที่ดีที่สุดในขณะที่รู้สึกว่าจะต้องตายแน่นอน ก็คือให้สติเนี่ยอยู่กับรูปขันธ์ อยู่ภายในกายอย่างเดียว อย่าให้ตัวเวทนา สัญญาสังขารทำหน้าที่ใดๆได้ นั่นคือการปิดกั้นไม่ให้เกิดการปรุงแต่ง เมื่อไม่เกิดการปรุงแต่ง เมื่อกายตายในขณะนั้น รูปกายตายหรือว่ารูปขันธ์ตาย วิญญาณก็จะไม่มีที่เกาะ เมื่อวิญญาณไม่มีที่เกาะ วิญญาณจึงดับตรงนั้นนั่นเอง เมื่อวิญญาณดับตรงนั้น ใจ ที่เดิมทีมีอวิชชาเกาะกุมอยู่ห่อหุ้มอยู่ เมื่อใจซึ่งมีความเข้าใจผิดมีอวิชชาห่อหุ้มอยู่ เข้าใจว่าวิญญาณมีอยู่ในตน ตนมีอยู่ในวิญญาณ วิญญาณเป็นตน ตนเป็นวิญญาณ เมื่อวิญญาณเกาะรูปขันธ์ไม่ได้ วิญญาณจึงอยู่ไม่ได้ ก็ดับไปตรงนั้น เมื่อดับตรงนั้นปุ๊บ ใจเนี่ยที่เคยเกาะเกี่ยวอย่างแนบสนิทกับตัววิญญาณ ก็จะหลุดออกมา พร้อมกับอวิชชาที่ห่อหุ้มอยู่ ก็จะถูกเพิกถอนโดยเด็ดขาด นั่นคือผลพลอยได้จากการที่เรามีความเข้าใจตรงนี้ ขณะนั้นนั่นเอง การบรรลุถึงธรรมขั้นสูงสุดบังเกิดขึ้นได้ ตรงขณะจิตนั่นเอง ตรงที่กายดับ แล้วก็มีส่วนอื่นๆที่ไม่สามารถทำหน้าที่ต่อไปของขันธ์ต่างๆ นั่นจึงเป็นสิ่งที่การปฏิบัติที่มีอยู่เป็นประจำ เกี่ยวกับการปฏิบัติกายานุปัสสนาสติปัฏฐาน จึงให้ผลณวินาทีสุดท้ายนี้เอง ก็คือการหลุดพ้นออกจากอวิชชาโดยเด็ดขาด และไม่มีสิ่งใดๆที่จะนำพาใจที่บริสุทธิ์แล้วจากอวิชชาไปเกิดไปอุบัติในภพภูมิต่างๆอีกต่อไป นั่นคือการหลุดพ้นอย่างสิ้นเชิงนั่นเอง คำถามหนึ่งที่ถามว่า ในชีวิตประจำวัน ตั้งแต่ตื่นนอน จนถึงเข้านอนนี้ เราควรจะปฏิบัติการรู้สึกตัวอย่างไรถึงจะดีที่สุด ก็คือปฏิบัติให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้มีสติระลึกอยู่กับกายและใจให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ ให้ระลึกอยู่กับกายอย่างเดียวเนี่ยให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เราอาจจะแบ่งเวลาสักวันละ3ครั้ง ครั้งละประมาณ ครึ่งชั่วโมงก็ได้ที่จะอยู่กับการรู้สึกตัวอย่างเดียว เป็นการให้ความเข้มข้นในการปฏิบัติในแต่ละวัน ส่วนระหว่างทั้งวันนอกจากเวลาที่เราตั้งไว้3เวลาแต่ละวันเนี่ย ก็พยายามให้ได้มีสติ รู้สึกตัวอยู่อย่างต่อเนื่องเท่าที่จะทำได้ ก็จะเป็นการทำให้การปฏิบัติเนี่ยไม่ขาดบ่อยๆ ก็คือมีความต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอในแต่ละวันแต่ละวัน จำเป็นต้องฝึกสมาธิหรือไม่ หรือไม่จำเป็นต้องฝึกสมาธิก็บรรลุธรรมได้ ก็จะมีคำตอบที่จะอ้างอิงถึง คำสั่งสอนของพระพุทธองค์ ซึ่งทรงเน้นเป็นอย่างมากว่าให้เจริญสมาธิ เพราะสมาธิ คือความมีจิตตั้งมั่น เมื่อเป็นสัมมาสมาธิแล้วเนี่ย ก็จะมีความเห็น ความหยั่งรู้ถึงสัจธรรมได้ง่าย ถ้าจิตไม่ตั้งมั่นแล้วก็ไม่สามารถที่จะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงได้ เพราะฉะนั้นสมาธิจึงเป็นสิ่งจำเป็น เหมือนมีอุปมาว่าเมื่อจิตเป็นสมาธิแล้วเนี่ยเปรียบเสมือนว่า เรายืนอยู่บนชะง่อนเขา มองลงมาตามสายธารน้ำข้างล่าง เป็นน้ำที่ใสสะอาด มีหมู่ปลา หมู่หอย กรวด สัตว์น้ำต่างๆ ว่ายอยู่ หยุดอยู่ สามารถที่จะมองเห็นได้โดยชัดเจน ก็เปรียบเสมือนว่าถ้าใจเป็นสมาธิแล้ว ก็จะสามารถมองเห็นสิ่งต่างๆ ตามสภาพความเป็นจริง เราจะเห็นถึงความไม่เที่ยงแท้ของสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคนสัตว์สิ่งของ เราจะมองเห็นความตั้งอยู่ไม่ได้ อย่างถาวรของสิ่งต่างๆ เราจะมองเห็นว่าที่สุดแล้วสิ่งต่างๆ ไม่ได้มีใครที่จะบังคับได้ตามที่ใจปรารถนา ให้เป็นไปตามที่ตัวต้องการ เพราะสิ่งต่างๆมีปัจจัยของตัวมันเองทั้งสิ้น เราจะเห็นความเป็นอนิจจัง จะเห็นความเป็นทุกขัง ทุกขังในที่นี้แปลว่าความตั้งอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ แล้วก็จะเห็นความไม่เป็นตัวไม่เป็นตน ไม่มีใครที่จะไปบงการไปบังคับบัญชาให้เป็นไปตามที่ตัวต้องการได้ หรือใครก็ตามไม่สามารถที่จะบังคับสิ่งต่างๆ แม้กระทั่ง ร่างกายตัวเอง จิตใจตัวเอง ให้เป็นไปตามที่ต้องการได้ เพราะสิ่งต่างๆเหล่านี้ คือสังขตธรรม คือธรรมที่มีการปรุงแต่งทั้งสิ้น แต่ถ้าใจเราไม่เป็นสมาธิ ใจเราวอกแวก ใจเราไม่ ตั้งมั่นเพียงพอ เราไม่สามารถเห็นสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ อย่างมากก็จะได้ยินได้ฟังมาว่าสิ่งต่างๆ มีความไม่เที่ยง มีความตั้งอยู่ไม่ได้ มีความไม่เป็นตัวตนให้ใครบังคับบัญชาได้ เราก็จะมีความคุ้นชินกับคำต่างๆเหล่านี้ แต่ใจเราจะไม่มีความเข้าใจ หรือสัมผัสไม่ได้กับสัจธรรมความจริงเหล่านี้ นอกจากใจที่ตั้งมั่น มีสติปัญญาพิจารณาตาม เราก็จะเห็นจริงตามนั้นได้ เพราะฉะนั้นการมีสมาธิหรือการปฏิบัติให้เกิดสมาธิจึงเป็นสิ่งจำเป็น ซึ่งพระพุทธองค์ทรงเน้นย้ำ ในคำสอนของพระพุทธองค์เป็นโดยส่วนมากว่าให้เจริญสมาธิ เมื่อมีศีลเป็นบาทฐานที่สำคัญแล้ว สมาธิก็จะปฏิบัติได้ แต่ก็ขึ้นอยู่กับความถนัดของแต่ละบุคคล ว่าสามารถที่จะปฏิบัติได้มากน้อยเพียงไร ถ้าฝึกฝนก็จะทำได้ แล้วสิ่งที่จะตามมาก็คือ ปัญญาญาณในการที่จะเห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง โดยเป็นธรรมชาติเช่นนั้นเอง เพราะฉะนั้นการฝึกสมาธิจึงเป็นสิ่งสำคัญ แต่สำหรับมีบางท่านที่บอกว่า ไม่ต้องไปเสียเวลาหรอก สมาธิฝึกไปก็ไม่ได้ผลอะไร ฝึกเป็นสิบสิบปีก็ไม่ได้ผลอะไร เพราะผู้นั้นเขาไม่เข้าใจในการที่จะทำสมาธิเพื่ออะไร เขาเพียงแต่ทำใจให้สงบ แล้วก็จบอยู่แค่นั้น ไม่มีอะไรเป็นการต่อยอดความมีสมาธินั้นๆของเขา เขาจึงพูดว่าการทำสมาธิเป็นการเสียเวลา แต่ถ้าเขารู้ว่า มีวิธีการนะ ที่จะต่อยอดความมีสมาธิ ก็คือการพิจารณาสัจธรรมต่างๆ ตามที่ได้ยินได้ฟังได้พิจารณาแล้ว ก็เอามาพิจารณาต่อยอดในขณะที่ใจเป็นสมาธินั่นเอง ขณะที่จิตมีสมาธินั่นเอง ก็จะสามารถพิจารณาสิ่งต่างๆ คำสอนต่างๆของพระพุทธองค์ได้ เหมือนกับเห็นภาพด้วยตาทีเดียว เมื่อมี ใจเป็นสมาธิหรือจิตมีสมาธิก็จะสามารถพิจารณาให้เห็นตามนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นจึงต้องมีความเข้าใจว่า เมื่อมีสมาธิแล้วควรจะทำอะไรต่อไป สมาธิจึงเป็นสิ่งจำเป็นมากๆ การสวดมนต์ แล้วจะได้อะไร การสวดมนต์สิ่งแรกเลยที่จะมีผลให้ปรากฏได้ก็คือ ดับความฟุ้งซ่านของจิตได้ เมื่อเราสวดมนต์เนี่ยมันก็จะทำให้ใจเราเนี่ยสงบ ลงได้ระดับหนึ่ง เมื่อมีใจฟุ้งซ่านเมื่อสวดมนต์แล้วถึงแม้ว่า คำสวดมนต์นั้นอาจจะไม่ได้ให้ความหมายที่เข้าใจได้ อาจจะเป็นภาษาบาลี ซึ่งสวดไปแล้วเราก็ไม่เข้าใจว่าสวดอะไรอยู่ แต่โดยมากแล้วคำสวดมนต์นั้นๆก็จะเป็นการสรรเสริญพระพุทธคุณ พระธรรมคุณพระสังฆคุณ โดยเฉพาะบทสวดอิติปิโส ซึ่งเป็นการสรรเสริญพระคุณของพระรัตนตรัยทั้งสาม ก็เพราะเราได้รู้ความหมายคำแปล แล้วก็สวดตามนั้น สิ่งที่ได้ก็คือทำให้ใจสงบ อานิสงส์ก็ทำให้ใจสงบทำให้ใจเป็นสมาธิ ได้อานิสงส์ผลบุญด้วย เพราะว่าเป็นการสรรเสริญพระคุณอันยิ่งใหญ่ อันบริสุทธิ์ พระปัญญาธิคุณ พระมหากรุณาธิคุณ พระบริสุทธิคุณของพระพุทธเจ้า พระธรรมอันเป็นคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ และพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เป็นผู้สืบทอดพระศาสนา มาให้กับเราจนถึงทุกวันนี้ ถ้าไม่มีพระสงฆ์ไม่มีสาวกของพระพุทธองค์สืบทอดศาสนามาให้ถึงเรา เราก็คงไม่มี คำสั่งสอนอันประเสริฐ ทำให้เราหลุดพ้นจากความทุกข์น้อยใหญ่ได้ เพราะฉะนั้นการสวดมนต์จึงมีอานิสงส์ หลายอย่างหลายประการ ถ้าเรามีโอกาสมีเวลา การสวดมนต์ก็เป็นสิ่งที่ดีมาก การปฏิบัติธรรมจำเป็นต้องบวชเป็นพระหรือเป็นนักบวช จำเป็นหรือไม่ การได้มีโอกาสบวชเป็นการเปิดโอกาสให้มีสภาวะที่ว่างเว้นจากธุระต่างๆในทางโลก มีโอกาสที่จะใช้เวลาทั้งหมดกับการทำความเข้าใจคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า มีโอกาสเมื่อได้ทำความเข้าใจแล้วก็มีโอกาสในการปฏิบัติธรรม เพราะการปฏิบัติธรรมต้องมีเวลา ต้องมีจิตใจที่ว่างเว้นจากอุปสรรคต่างๆ เช่นธุระการงาน การทำมาหากินต่างๆ เพราะฉะนั้นในเพศของฆราวาสนี่มันก็จะเป็นสิ่งที่ อุปสรรคเยอะ เราต้องทำมาหากิน เราต้องเลี้ยงครอบครัว เราต้องเลี้ยงตนเอง เพราะฉะนั้นการได้มีโอกาสบวช โดยเฉพาะเป็นพระภิกษุแล้วเนี่ยถือว่าเป็นโอกาสที่หาได้ยากสำหรับผู้ที่มีความปรารถนา บวชเพื่อที่จะพ้นทุกข์ เป็นโอกาสที่หาได้ยากยิ่ง เมื่อได้โอกาสแล้วก็เป็นสิ่งที่ประเสริฐมากที่จะได้ปฏิบัติอย่างเต็มที่ ไม่มีภารกิจไม่มีเครื่องข้องอยู่ในใจมากเท่ากับฆราวาส ก็เป็นสิ่งที่หาได้ยากเป็นโอกาสที่หาได้ยาก เพราะฉะนั้นการได้บวชจึงเป็น โอกาสที่ดีมากกว่าชีวิตฆราวาสมากมาย การตำหนิพระสงฆ์ เป็นบาปไหม ต้องบอกว่าบาป บาปมาก ถ้าเราจะมีการตำหนิบุคคลใดบุคคลหนึ่ง โดยเฉพาะผู้ที่ได้ชื่อว่านักบวชในพระพุทธศาสนา เราต้องแยกตำหนิเป็นรายบุคคล อย่าได้พูดรวมๆ ถึงหมู่สงฆ์ทั้งหมด เพราะปัจเจกบุคคลที่เข้าไปบวชเป็นพระภิกษุในศาสนาพุทธ ก็มาจากความเป็นฆราวาสมาก่อน ไม่ใช่ว่าบวชวันนี้พรุ่งนี้สำเร็จมรรคผล ก็มีบ้างแต่ในสมัยพุทธกาลแต่ในสมัยนี้ก็คงจะ ยากอยู่สักหน่อย เพราะฉะนั้นถ้ามีพระคุณเจ้าองค์ใด มีการกระทำที่เป็นโลกวัชชะคือโลกติเตียน ก็ต้องกล่าวเป็นบุคคลรายๆไปหรือว่าองค์นั้นองค์นี้เป็นเฉพาะเจาะจงไป ไม่ควรจะตำหนิพระสงฆ์โดยรวมเพราะจะเป็นบาปอย่างยิ่งแก่ผู้ที่กระทำอย่างนั้น เพราะพระสงฆ์ท่านมีความสำคัญอย่างที่สุดที่จะช่วยจรรโลงรักษา พระธรรมคำสอน รักษาศาสนาให้คงอยู่อย่างมั่นคงสืบไปนานเท่านาน เพราะฉะนั้นการตำหนิพระสงฆ์โดยรวมจึงเป็นสิ่งที่เป็นอกุศล เป็นบาปอย่างยิ่ง ไม่ควรที่จะตำหนิติเตียนโดยประการทั้งปวง และโดยเฉพาะผู้ที่อ้างตนว่าเป็นสาวกเป็นผู้ที่ได้เข้าถึงธรรมแล้ว เป็นไปไม่ได้เลยที่จะติเตียนพระสงฆ์ เพราะอะไร เพราะถ้าตนเองนั้นได้เข้าถึงธรรมจริงๆอย่างแท้จริงแล้วเนี่ย จะไม่มีการตำหนิติเตียนพระสงฆ์ พระสงฆ์ในที่นี้หมายถึงพระสงฆ์ทั้งหมดคือสงฆ์โดยรวม หนึ่งในพระรัตนตรัย จะไม่มีทางตำหนิได้เลยโดยเด็ดขาดเพราะอะไร เพราะว่าตนเองก็คือหนึ่งในพระรัตนตรัยนั่นเอง คือตนเองก็คือ หนึ่งในสงฆ์นั่นเอง นอกเสียจากว่าตนเองเข้าใจผิดว่าตนเองเป็นอริยบุคคล หรือเป็นสงฆ์นั่นเอง เข้าใจผิด แท้ที่จริงยังไม่ได้เข้าถึง จึงสามารถที่จะตำหนิพระสงฆ์ได้ ถ้าตนเองเป็นหนึ่งในสงฆ์ก็จะไม่มีการตำหนิใดๆทั้งสิ้น เพราะเป็นการตำหนิตนเองนั่นเอง มันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว คำถามต่อไปก็มีว่าเทวดาบรรลุธรรมได้ไหม ได้ค่ะ ถ้าเทวดาตนนั้นๆ องค์นั้นๆ ท่านเป็นอริยบุคคลอยู่แล้ว สมมุติว่าในขณะที่เป็นมนุษย์ ท่านได้สำเร็จเป็นพระโสดาบัน ตายจากโลกนี้ไป ไปเกิดเป็นเทวดาบนเทวโลก ท่านก็ยังเป็นพระอริยบุคคลอยู่ เพราะฉะนั้นท่านก็สามารถที่จะพัฒนาตนเองจนหมดกิเลสได้ในที่สุด ไม่ว่าจะอยู่ในสภาวะของเทวดาหรือจะอยู่ในสภาวะของมนุษย์ก็ตาม เพราะฉะนั้นเทวดาที่เป็นหรือเทพชั้นใดชั้นหนึ่งที่เป็นอริยบุคคลแล้วก็สามารถบรรลุธรรมขั้นสูงขึ้นไปอีกได้